นี่นะคะเขาปรับเปลี่ยนราคาแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ 2,500 นะคะ ปีที่แล้ว 2,400 นะ ปีนี้เพิ่มขึ้นมา 100 เยนนะคะ วันนี้คนเยอะนิดนึง เด็กๆยังไม่เปิดเทอมนะคะ
Happy very birthday.
วันนี้วันเกิดละอ่อนน่านนะคะ วันที่ 10 เมษายนนะคะ วันนี้พามากินสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่
すごいね。
อืม
6月開催。テーマはアンロック。今年からは音、サウンドに注目した作品が対象となる J-WAVE サウンド・オブ・シネマ・アワードが新設されました。ただいまこのアワードのリスナー審査員100名を募集しています。
美味しそう、これ。ใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พามากินสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 10 เมษายนนะคะ 10 เมษายนเป็นวันเกิดของละอ่อนน่านนะ เย้ <laughs> ก็เลยวันนี้พามากินสตรอเบอรี่นะคะ นี่เริ่มจากนี่เลยค่ะ โคยมิโนริ แดงๆ ฉ่ำๆ แดงๆ ลมแรงมากทุกคน นี่นะคะ เก็บ แดงมาก แต่ว่าเขาจะลูกเล็กๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาชิมดีกว่า หวานหรือเปล่า ฉ่ำ
お、いっぱい食べてくださいね。
ありがとうございます。
もう香りのもめっちゃなってますよ。
あ、そうですか。
香りのめっちゃなってます。
あ、はい。
まあ、全然他のも食べてもらって。
はい。 <laughs> ありがとうございます。ฉ่ำมาก เขาเดินมาบอกเราอ่อนนั่นว่าเขา คาริโนะตอนนี้ออกเยอะมาก <laughs> ฉ่ำ หวานฉ่ำมาก อุ้ยตายเกือบแล้วเกือบหล่น วันนี้มาฉลองวันเกิดกินสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ลูกเขาแบบ สวยมาก เราไปคาลิโนะกันไหม เขาแนะนำบอกให้ ไปคาลิโนะกัน คาลิโนะ เกาหลีโนะ เกาหลีโนะ นี่แดงแดงあまり大きくないね。え、いつも大きいだね。วันนี้ไม่ค่อยลูกใหญ่เนาะ โอ้ อันนี้แดงจังเลย แดง นี่ค่ะ นี่นะคะคาริโนของเรา
まだか。
เหมือนกินน้ำผึ้งเลย ฉ่ำมากทุกคน ลูกเล็ก ลูกเล็กของเรา อือหือ ฉ่ำ นี่ ฉ่ำละลายเลย อร่อยค่ะ เยอะมาก ไม่รู้ รู้เรื่องไม่ถูก ยุยุหมอกมอย หวานมากเลยค่ะ เม็ดมันอยู่ตรงไหน อ๋อ เม็ดมันอยู่ข้างนอก ทั้งหวานทั้งหอม กิโลแล้วอ่ะเจียว
อืม
50หรอ
อืม
20ลูกแล้ว <laughs> พรีเซนเตอร์ ลูกใหญ่ๆแดงๆ ดมอย่างนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าเคี้ยวไปแล้ว เขา กลิ่นเขา หอมมาก
ダメだ。
เบนี่ฮอปปิ เบนี่ฮอปปิ มากับสามีเหมือนเดิมค่ะ อร่อยไหม <laughs> ว้าวลูกนี้แดง อู้แดงจ้ะ นี่ อือหือ ลูกนี้แดงมาก โฟกัสตรงไหนเนี่ย ขอเลย ลมแรงมากข้างนอก มืดๆเนาะ แดงๆฉ่ำๆ ลูกนี้ใหญ่ <laughs> น่าฟิน เบอร์นี่ฮอปเปะค่ะ อือหือ ฉ่ำมาก แดงๆอย่างนี้เลย แดงๆ โคยมิโนริ โคยมิโนริ เมื่อกี้กินไปแล้วเนาะตอนเข้ามาใหม่ๆตอนเข้ามาครั้งแรก กี่นาทีแล้วนะ อิ่มแล้วเนี่ยเราอ่อนนั่นกินไป20เท่าไหร่แล้ว โอ้โหลูกนี้ แดงๆฉ่ำๆ อืม อืม
จ้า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 
อืม ฉ่ำ นี่ เราเจอ ใหญ่ๆแบบนี้ อือหือ ค่อยมิโนรินะ เขาจะออกแข็งๆแล้วแบบ มีเหมือนมีแกนๆข้างในอะค่ะ หวานเหมือนกัน หวานฉ่ำ น้ำ ฉ่ำมากทุกคน
年だけ食べるね。
อิ่ม อิ่มแล้ว
ラーメン行く？いつものなら食べれるでしょ。
สามี